ฮอด
พี่ไม้บอกให้คอปเตอร์เพจยังคอปเตอร์เพจเบิร์ด
นั่น เออ บอกให้อยู่นิ่งๆฮอดเป็นจั่งไหนมื้อนี้ลูกชายคือเฝ้าแท้
บ่ได้เฝ้าพ่อมันดอกเดี๋ยวนี้
เฝ้าไผเฝ้าผู้สาวบ่
โอ้ยมั่นใจเนาะ
นี
ลูก่ฉันอาจจะว่าเป่าฉันก็ได้จ้า
คอปเตอร์สิหาแม่ไม่ให้พ่อแล้ว
เออ โอ้ย
จุลตนาสินอิตาทยราช
อย่างอีกเนาะ
มาจะใส่อีก
อีหลีพ่อบอก พ่อบอกคอปเตอร์บอกดิว่าบอกบอกเขาให้พ่อด้วยว่าพ่อชอบ
นี่
พ่ออยากได้แฟน
อีฮอนรู้ว่าผู้ใดอีฮอนมักทุกคนเลยอีฮอนตัน
พ่อโสด
ได้แม่น้ำศพ
แล้วคอปเตอร์ชอบใครล่ะ นี่ตาตา ตาไปพูด
มันก็นี่เมียคนที่มาบอกมันอีก มันเก็บความลับไว้อยู่
ตอนแรกน้องก็บ่เป็นอีหยังนะ แต่พอเจอพวกซูโยไปนี่มันก็เลยคิดไปเลย
เออ
ตอนแรกมันก็ซื่อๆนะ
ฮอตฮอตถามว่าแล้วคอปเตอร์ชอบใครสั้น
มักจังไหนเขามีแฟนแล้ว ฮะ มึงสิมาหลอกเพลงมักเมียเขาอยู่นี่คุณอาทิตย์น้อย สีนอนน้ำหอม
สีทองน้ำหอมยาเด้อก็รักสะอาดขึ้นเด้ออาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าโฟมเกลี้ยงไม่ร่อยนะ จะบอกให้ ฉันจะบอกให้
จะคิดว่ามันจะห่อนจะเอาบ่ให้ถาม
เอากระก่อยความอบอุ่นหอนไง
โอ้ยถึงเป่ามาดิแบ่งไปฟาด
แปลงแล้ว
แบ่งฟันไป
ยังมาหาเมา
พ่อบิ๊กบอก
เออ เขาทำความสะอาดเรียบร้อยอยู่
แปลง
ตัดตัดแน่ตัดผมรอๆอะไรอย่างเนี่ยโอ้
อันนี้บอกพ่อมันหรือบอกลูก
ลองส่ง ลองส่งดู
เดี๋ยวบอกพอหรือบอกถูกว่าทีทั้งสอง
เริ่มจะปวดหัวแล้ว
พี่ไม้พี่ไม้งามขึ้นอยู่
นี่อ่าเออ
คือนี่ละบอก
พี่พี่ว่างามขึ้นแล้ว
งามทุกมือละ
นี่
พองามพองามขึ้น
งามเสมอแล้วสั่น
บ่งามคืองามทุกมือ
โอ้ย่องดีดีดอกแต่เมื่อวานเมื่อกี้ด่าคือเขาอันนั้นนั้นเขาสอนเขาด่ามือเดียวบรยางน้ำก้นเขาเมื่อวานนี่
เลือดไง
มื่อนี้กลับมาแล้วมื่อนี้กลับมาแล้ว
แต่มือเดียว
ไม่ต้องซ้อนนะพี่
ข้อหลายเรื่องนี้ห่อนหนีเนี่ยไป
ต่อไปนี้พ่อหาตะโกนพอใจไหม
ฮะ
พ่อหาตะโกน
โอ้ยแต่ว่าคอยมันยังบ่ได้ยินอยู่แต่ห้องลั่นไปมันยังบ่รู้เรื่องจะกูสิใส่เลเวลไหนมันจะสิรู้เรื่องหยุดจังหยุดเว้ย
อืมตอนเลเวลนี่เป็นบ่
ต้องเลเวลนี่
ถ้าเลเวลหยุด
บางคนว่าเนี่ยฮอดไปยังที่ต้องห้องใส่เอา แต่เว้าดีๆมันยังบ่
มันบ่ได้ยินแล้วเสียหูไก่
โอเค มันไก่สงสัยคายอ่อนเริ่มจะแตกแล้ว
ยังว่าแตก
แตกแตกว่าแตกแล้วไห้พระสองสามองค์อยู่นี่
บอก็สิหอยสองสององค์นะบอกเพราะ
พ่อเคยบอกว่า
องค์องค์บอ
ค่ายอ่ออยู่ไหนมันจะปิดหนึ่งเลย
องค์แรกน่ะเพิ่นลืมไว้ห้องน้ำอยู่บ้านแม่นบ่อยู่บ้านไม่แพ้วเออ องค์ที่สองนี่ปูวี่เพิ่นให้เพิ่นก็เลยแขนมาบัดมาพออยู่ในห้องน้ำอีกก็เลยแขนอีก อันองค์หนึงก็เลยเป็นสองสันดอกเรื่องของเรื่องนั่น
เดี๋ยวดิว่าใส่เสียงสีแล้วก็เขียนว่า
เออ
ว่าเป็นซุ้ม
โอ้ย
เอ้ยมันเป็นซุ้มเสาพระ
ไอ้ที่บอกมาตัด
เออใจเย็นมันแน่ก็เลยกินตีหน่อยดอก
เอ อ ไปหาตัดผมตัดยังออกเบิ่งออกเต็มหัวอยู่เลยนะเว้ยเล็กหน่อย
หา หาร้านหาร้านตัดผมก่อนจะเข้า
ไอ้มัน
เมื่อบ้านวันที่สี่นี่ลูกโอ้ยวันที่สี่ที่ห้าหอดบ้านนี่วันที่ห้าค่อยไปตัด วันที่ห้าค่อยตัด
สิพาไปตัดดอก
ยานได้บ่อื่นตื่นแตะตีหาไปยานไปหาตลาดตัดผมอยู่มื้ออื่นนี่
โอ้ย
อีหลีแล้วเฮ็ดอีหลีแล้ว
เมื่อ
เอสตีกรุงเทพน่ะมึงยังออกไปยังไปบ่เป็นอยู่
ไอ้ยอจะไปว่าเป็นสั่น
อย่ามาดมอย่ามา โอ
ให้ก่อน้แน่ ให้ก่อนแน่เข้าใจบ่พอนอนบ่ได้นอนหมองเดียวกันเด้พอ
ยเนาะ มันเหนียว
พอฮอด
พี่ไม้บอกให้เขาเติมเพชรยังเขาเติมเพชรเบิร์ด
นั่น
โอ้
เออบอกให้อยู่นิ่งๆก็ได้อยู่นิ่งๆเด้ไม่
แทงมาเลย
บอกให้อยู่ซื่อๆ
หนีมาสิ
เออ นั่งซื่อๆโอเค
พ่อมาสิ
อย่าย่างดู
หนีไปพูดมาสิ
ไปนั่งเก้าอี้กับยายมาหาน่ะไปเร็ว
บอกไปได้กินเขาวกับพี่หมีนั่น พี่หมีไม่ได้กินเขาวกับพี่หมีว่ะบอก
เอามี
เมื่อไปยังคนนั้นนั่งกินผู้เดียวแต่พี่หมีมา
มาเอาเนี่ยมาเอาไปน้ำเล็ก
เนี่ยพี่น้องบรรยากาศยากของเฮามื้อนี้นะจ๊ะจานลูกจิ้มเขียวแต่
เดี๋ยวห้าง
หลังงานวันนี้นะจ๊ะมาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อยู่ อ่าเอียงก็ล่ะตลาดนิ่งแนกบ่หลังอันโลตัสนี่แหม่แจ้งวัฒนาซอยหก
ไม่ทำนาหนาท้องมาบอกเขาเจอขึ้นในดงทอง
ตลาดลึกๆ
ตลาดลึกๆ
พี่ไม่ไปทำนาหนาท้องมาบอกไปยังเขาเจอขึ้นในดงไม่
เมื่อกี้ผู้ใดโพสต์บอดโพสต์หรือเธอโพสต์
อันไหนจ๊ะ
ในเพจในเพจเหรอ
บอส
ตัวตัวเองลากนิกแน็ก
เป็นหนาลา
บอดโพด
พูด
บอดบอด
ไม่ใช่ตลาดตัวเองลากนิกแน็กเหมือนกัน
<laughs> บอดบอดบอดนั่นน่ะสิลงคิดนะคะ
พี่ไปยังไหนพี่
โอเคนะจ๊ะพี่น้องมาหากันได้เด้อจ้า